สวัสดีครับ นี่ก็มาเปลี่ยนน้ำมันสวิงนะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้ ซึ่งวิธีการเปลี่ยนก็ทำการถอดน็อตนี้นะครับ น็อตที่เราจะเติมนะครับ ถอดออกมาครับ แล้วก็จะทำการปล่อยนะครับ ทรายที่อยู่ด้านล่างนะครับ จะลงไปอยู่ด้านล่างนะครับ กุญแจ 24 หรือเปล่า จะทำถอด 22 นี่นะครับ ทำการถอด แล้วก็ปล่อยออกมา แล้วก็ทำการเติมนะครับ ถ้ารักษาดีรถจะดีนะครับ ถ้ารักษาไม่ดีไปนานๆ ก็อาจจะพังได้นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ การใช้น้ำมันเติมนะครับ น้ำมันเฟืองนะครับ ใส่ นี่ครับ 85 นะครับ GW นะครับ 90 อันนี้ 5 ลิตรนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้จะทำการเปลี่ยนทั้งสองข้างกับน้ำมันสวิงด้วยนะครับ นี่ครับ เจอนายทะยางครับ ช่างทะยาง เนี่ย อันนี้คอนโทรลนะ แผงคอนโทรลนะครับ เนี่ย ประมาณนี้ครับ อันนั้นเป็นเมนนะครับ เมนรีลีฟนะครับ ตรงนั้นนะครับ เนี่ย ทำการปล่อย
สะอาดอยู่
ยังไม่เนาะ
แต่น้ำ มันตัวนั้นนะ เขา สองหมดคือกันนั่นแหละ บริษัทนี่มีรถจักคัน ออกหน่อยก่อน
ข้างในก็สวยมากนะครับ อาการนี้รถแรงถึงใจเจ้าของนะครับ เนี่ยครับ คนขับนะครับ เนี่ยหลบกล้องอยู่ <laughs> เนี่ย กำลังอัดจาระบีนะครับ อันนี้ก็ตีใส่บูชใหม่นะครับ เนี่ย เพื่อไม่ให้มันขยับไปขยับมา เพื่อไม่ให้มันกินเหล็กนะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ